เสียงสั่งจิต คำพูดมหัศจรรย์ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ฉันมีศักยภาพในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทุกๆวันฉันรู้สึกโชคดีและมีความสุข ความสำเร็จ ความสุข ความร่ำรวย กำลังมาหาฉันตอนนี้ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักและความสัมพันธ์ที่ดี ฉันอยู่ในที่ที่ถูกต้อง ในเวลาที่ถูกต้องเสมอ ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวฉันเอง ทุกๆวันฉันเจริญก้าวหน้าและเติบโต ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ฉันขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ฉันมีความสุขและสงบใจในทุกสถานการณ์ ฉันเลือกที่จะมองเห็นความดีงามในทุกๆวัน ฉันมีพลังที่จะสร้างอนาคตที่ดี ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆด้วยความมั่นใจ ฉันเป็นคนที่มีความเมตตาและช่วยเหลือผู้อื่น ฉันมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง ฉันมีครอบครัวที่รักและสนับสนุนฉัน ฉันมีคนรักที่ดีและซื่อสัตย์ ฉันเป็นที่รัก มีคุณค่า และเป็นคนสำคัญ ฉันสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ความสงบ และความเหลือเฟือ ฉันทำงานด้วยความตั้งใจ และได้รับผลตอบแทนจำนวนมหาศาล ฉันมีความสามารถในการแก้ปัญหา และเอาชนะอุปสรรค ฉันมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ ฉันมีความมั่นใจในตัวเอง และการตัดสินใจของฉัน ฉันเป็นคนที่มีความคิดบวก มองโลกในแง่ดี ฉันดึงดูดความร่ำรวย ความมั่งคั่ง เข้ามาในชีวิตทุกวัน ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ และรับความไว้วางใจ เป็นที่ยอมรับจากผู้อื่น ฉันมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบสุขและความสมดุล ฉันมีความรัก ความสงบ และความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิต ฉันมีความสามารถในการสร้างสรรค์ พัฒนาตัวเอง ฉันได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ฉันเชื่อว่าชีวิตของฉันดีขึ้น ทุกวันทุกเวลา ฉันเชื่อว่าฉันร่ำรวยได้อย่างง่ายดาย และเป็นธรรมชาติที่สุด เงินทองมากมายหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน อย่างง่ายดายที่สุด ลูกค้าทั่วโลกโอนเงินให้ฉัน อย่างง่ายดายที่สุด ฉันเป็นที่ยอมรับจากลูกค้า ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดลูกค้าที่ดี และมีกำลังจ่าย ฉันมีศักยภาพในการดึงดูดเงินล้านเข้ามาในชีวิต ทุกๆวัน ฉันดำเนินชีวิตและทำงานด้วยความรู้สึกที่มีความสุข ฉันลงมือทำด้วยความไว้ใจ เชื่อใจตัวเองและจักรวาล จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ฉันไว้ใจตัวเองในทุกเรื่องทุกการลงมือทำ ทุกๆวัน ฉันสร้างความสำเร็จ ความร่ำรวยและการเติบโต โชคดี เรื่องดีๆ เกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดีพอและคู่ควรกับความสุข ความร่ำรวยและความสำเร็จ ฉันขอบคุณสำหรับทุกสรรพสิ่งดีๆ ที่จักรวาลสนับสนุนฉัน ฉันได้ทุกสิ่งที่ฉันต้องการอย่างง่ายดายและคู่ควรที่สุด ฉันดีพอและคู่ควรกับความร่ำรวยและความสำเร็จ ฉันดีพอและคู่ควรสำหรับทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ทุกสิ่งที่ฉันต้องการเกิดขึ้นแล้วณบัดนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันมีศักยภาพในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทุกๆวันฉันรู้สึกโชคดีและมีความสุข ความสำเร็จ ความสุข ความร่ำรวย กำลังมาหาฉันตอนนี้ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักและความสัมพันธ์ที่ดี ฉันอยู่ในที่ที่ถูกต้อง ในเวลาที่ถูกต้องเสมอ ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวฉันเอง ทุกๆวัน ฉันเจริญก้าวหน้าและเติบโต ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ฉันขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ฉันมีความสุขและสงบใจในทุกสถานการณ์ ฉันเลือกที่จะมองเห็นความดีงามในทุกๆวัน ฉันมีพลังที่จะสร้างอนาคตที่ดี ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆด้วยความมั่นใจ ฉันเป็นคนที่มีความเมตตาและช่วยเหลือผู้อื่น ฉันมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง ฉันมีครอบครัวที่รักและสนับสนุนฉัน ฉันมีคนรักที่ดีและซื่อสัตย์ ฉันเป็นที่รัก มีคุณค่า และเป็นคนสำคัญ ฉันสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ความสงบ และความเหลือเฟือ ฉันทำงานด้วยความตั้งใจ และได้รับผลตอบแทนจำนวนมหาศาล ฉันมีความสามารถในการแก้ปัญหาและเอาชนะอุปสรรค ฉันมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ ฉันมีความมั่นใจในตัวเองและการตัดสินใจของฉัน ฉันเป็นคนที่มีความคิดบวก มองโลกในแง่ดี ฉันดึงดูดความร่ำรวย ความมั่งคั่ง เข้ามาในชีวิตทุกวัน ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ และรับความไว้วางใจ เป็นที่ยอมรับจากผู้อื่น ฉันมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบสุขและความสมดุล ฉันมีความรัก ความสงบ และความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิต ฉันมีความสามารถในการสร้างสรรค์ พัฒนาตัวเอง ฉันได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ฉันเชื่อว่าชีวิตของฉันดีขึ้นทุกวันทุกเวลา ฉันเชื่อว่าฉันร่ำรวยได้อย่างง่ายดายและเป็นธรรมชาติที่สุด เงินทองมากมายหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดายที่สุด ลูกค้าทั่วโลกโอนเงินให้ฉันอย่างง่ายดายที่สุด ฉันเป็นที่ยอมรับจากลูกค้า ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดลูกค้าที่ดีและมีกำลังจ่าย ฉันมีศักยภาพในการดึงดูดเงินล้านเข้ามาในชีวิต ทุกๆวัน ฉันดำเนินชีวิตและทำงานด้วยความรู้สึกที่มีความสุข ฉันลงมือทำด้วยความไว้ใจ เชื่อใจตัวเองและจักรวาล จักรวาลช่วยเหลือฉันทุกเรื่องทุกวิถีทางจริงๆ ฉันไว้ใจตัวเองในทุกเรื่องทุกการลงมือทำ ทุกๆวัน ฉันสร้างความสำเร็จ ความร่ำรวยและการเติบโต โชคดี เรื่องดีๆ เกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันดีพอและคู่ควรกับความสุข ความร่ำรวยและความสำเร็จ ฉันขอบคุณสำหรับทุกสรรพสิ่งดีๆ ที่จักรวาลสนับสนุนฉัน ฉันได้ทุกสิ่งที่ฉันต้องการอย่างง่ายดายและคู่ควรที่สุด ฉันดีพอและคู่ควรกับความร่ำรวยและความสำเร็จ ฉันดีพอและคู่ควรสำหรับทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ทุกสิ่งที่ฉันต้องการเกิดขึ้นแล้วณ บัดนี้ ขอบคุณ ขอบคุณ